ในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหานี้นะคะ อยากให้ประชาชนชาวไทยมาร่วมจุดเทียนถวายพระพรกันค่ะ
ครับผมก็มากันเยอะๆนะครับ มาช่วยกันจุดเทียน จะได้แสดงความจงรักภักดีกัน เยอะๆครับ
ยามประกายแสงทองส่องงามเรืองผ่องนภา ประเทืองพองมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้ ยามประกายแสงเดือนส่องยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หทัย บาน ยามค่ำลงเพลอเพลถ่ายเทประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาลมีแต่ความมืดมน อับจนดวงมันเหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้เรือนฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เคลื่อนมาพาใจให้ชื่นชาย ยามรุ่งแสงที่ว่างามเรื่องอารามวิไล โลกเริงสำราญปาน